สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ PLAYDooTV นะฮะเล่นอะไรก็ดูไปนะครับผม นะก็วันนี้เราจะมาตีอัปเกรดอาวุธจาก อาวุธ 45 นะบวก 12 นะตอนนี้ที่ผมใส่อยู่ด้านหลังเนี่ย เป็นอาวุธ 50 นะวันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ สายขาวหรือสายดำนะจะได้ดาวตกหรือดาวหาง นะครับนะวันนี้ก็เลิกงานดีเลิกงามยามดีวันศุกร์นะเดี๋ยวผมขอว่าไปสถานที่ที่ผมตีบวก 12 ติด ดีกว่า นะ ก็เพิ่งจะ คราฟอาวุธคราฟวัตถุดิบเสร็จครบทุกอย่าง นะครับ เดี๋ยววาร์ปสักครู่ มาลุ้นกัน อยากได้สายขาวนะถ้าได้สายดำมานี่คือจบเลยต้องรอ แพทที่มันมีสามารถเปลี่ยนสายอาวุธได้ อยากได้ดาวหางดาวหางใช่ไหมดาวหางสายขาว ถ้าดาวตกสายดำ <coughs> ดาวหางสายขาวดาวตกสายดำถ้าไม่ผิดนะ ลุ้นด้วย นะเดี๋ยวผมจะวิ่งไป อย่างแท่นที่ ผมตีบวก 12 ติด นะใน2ที เผื่อจะได้มีโชคตรงนั้นบ้างอีกเผื่ออยากจะมีดวงตรงนั้นเหลือบ้าง เอาละมาถึงแล้วนะอันนี้ก็คือสถานที่ที่ผมใช้ตีบวก12นะจาก11ไป12ปึ๊บนี่ตรงนี้เลย นะ เดี๋ยวเอาวัตถุดิบก่อน วัตถุดิบนี้ได้จากการคราฟนะฮะ นะหินเป็นรูปนี่ต้องใช้ อันนี้30เม็ดนะ เดี๋ยว นี้ อะไรกัน อันนี้วิลล่า อะไรกันลืม ชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์กับหินโซ่ใช่ไหม โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะฮะก็มีค่าใช้จ่าย 680G นะครับถ้าคนไม่ได้เป็น VIP ก็จะเสียประมาณ700 740หรือ720นะถ้าคนมีแคนมันจะมีส่วนลดคนที่อยู่ในแคนด้วย 40G นะ760ส่วนถ้าคนไม่มี VIP ไม่มีแคนเลยก็จะเสียเต็มๆเลย800นะฮะ ค่อนข้างเสียค่อนข้างเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอทำคำนับหนึ่งที่ ขอได้ใส่ขาวนะจ๊ะ พัมพาม อ๋อต้องถอดหินออกก่อน ถอด โอเค 1 2 3เอาไป 1 2 3อาย ทำไมต้องได้ใส่ดำ โอ้ย เซ็งเป็ด โอ้ได้ใส่ดำนะ เสียใจอ่ะ โอ้ไม่เป็นไร รอแพท คงต้องรอแพทเปลี่ยนสายอาวุธมานะ โอเคสตัน10 วิ โอ้ ได้ใส่ขาว โอเคไม่เป็นไรฮะ รอแพทเปลี่ยนอาวุธก็ได้รอแพทเปลี่ยนสายอาวุธก็ได้ โอเคครับคุณผู้ชมก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับความสตัน โอ้ย ไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้เลยสายขาว จะบ้าตาย เอ้ยไม่อยากได้เลยสายดำ โอ้ my god โอเค ไปแล้วครับ ก็จะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู นะไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย